คดีฆ่าตัดมือแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่ใต้ทางด่วนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจอมือแล้วเจอมือของผู้ตายแล้วถามว่าเจอได้ยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าเจ้าตัวก็ไม่ยอมบอกรายละเอียดอะไรเลยให้ครอบครัวไปถามก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นสืบสาวราวเรื่องได้จากกล้องวงจรปิดที่หลังจากเขาก่อเหตุแล้วเขาเอาถุงดำไปทิ้งไปทิ้งในส่วนของมือเพราะฉะนั้นไปดูเลยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนำมาให้สื่อมวลชนได้ดูกันก็นี่เลยนะคะผู้ก่อเหตุเดินมาเอ่อขออภัยขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะคะเป็นการจับภาพนายธนากรหรือว่าแซนอายุสิบแปดปีเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากหมู่บ้านก่อนที่จะเอาข้อมือของแฟนสาวเนี่ยใส่ถุงดำไปทิ้งแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะออกจากหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรค่ะตรงนั้นเป็นคลองเชียงรากถนนรังสิตปทุมธานีมุ่งหน้าไปที่รังสิตตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีเขานำถุงซึ่งเป็นข้อมือเนี่ยเนี่ยจุดนี้นะคะเอามาเอามาทิ้งเอาไว้แต่ทีนี้ถุงดำเนี่ยมันไม่ตกลงไปค่ะมันไม่ตกลงไปในคลองมันไปเกี่ยวกับสายเคเบิลนะคะก็เลยอยู่ตรงแถวแถวข้างคลอง ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยนะคะนำกำลังไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอถุงนี้แหละโยนลงไปในคลองแต่ว่าถุงมันติดอยู่ตรงริมตลิ่งมีต้นบอนบังอยู่พอเข้าไปตรวจสอบกางออกมาก็ชัดเจนว่ามีมืออยู่ในนั้นหลังจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาถึงจุดที่เขานำถุงขยะสีดำมาทิ้งไว้เนี่ยนะคะก็หยิบขึ้นมาตรวจพิสูจน์ว่ามีอะไรอยู่ในถุงบ้างก็ปรากฏว่าเจอมือทั้งสองข้างคุณผู้ชมเป็นมือของน้องหมิงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งสองข้างเลยนิ้วมือทั้งสิบนิ้วอยู่ครบลักษณะบาดแผลอยู่ในลักษณะที่ยุ่ยแล้วเริ่มบวมแล้วลายนิ้วมือก็เริ่มย่นอุ้งมือและมือนั้นไม่พบบาดแผลลักษณะของการแย่งมีดแต่อย่างใด นอกจากนี้ค่ะยังเจอเส้นผมกระจุกใหญ่ที่ถูกตัดจากศีรษะของผู้ตายแล้วก็พบกางเกงชั้นในเสื้อผ้าชุดนอนผ้าอนามัยที่ใช้แล้วถุงขนมทิชชู่เปียกบรรจุอยู่ในถุงดำที่นำมาทิ้งพิสูจน์หลักฐานก็นำขึ้นมาวางเรียงแล้วก็วัดขนาดของมือมาตรวจดูรอยบาดแผลเจ้าหน้าที่ก็จะสอบหลังจากนี้นะคะว่าเพราะเหตุอะไรแซนถึงต้องตัดมือแฟนสาวทิ้งนะหลังจากได้รับความเห็นจากทีมแพทย์โรงพยาบาลว่าแซนเนี่ยเขาพ้นขีดอันตรายแล้วแล้วก็อยู่ในสภาวะปกติแล้วเมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่โมงเย็นค่ะผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตเนี่ยก็นำทีมตำรวจหน่วยสวาทพร้อมกับรถตู้มารับตัวในแซนที่โรงพยาบาลเขาก็ใช้รถของหน่วยสวาทเนี่ยนำขบวนคอยคุ้มกันมาแซนนั่งรถตู้คันที่สามมีตำรวจปิดท้ายขบวนเพื่อนำตัวแซนไป สอบปากคำนะคะสองข้อหาโดยเฉพาะเรื่องของการฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพเจ้าหน้าที่นำหมายจับไปอ่านให้ถึงเตียงเลยนะคะบนโรงพยาบาลนั่นแหละแล้วเขาก็เปลี่ยนจากชุดคนไข้เป็นชุดลำลองพออ่านเสร็จปุ๊บพี่ชายเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะสภาพของตัวแซนเองเนี่ยลักษณะอ่อนแรงตำรวจต้องหิ้วปีกอะค่ะลงมาจากโรงพยาบาลมาขึ้นรถตู้ด้านหลังแล้วก็เนี่ยแหละค่ะนำตัวมาที่โรงพักเขาบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยนี่นี่ลากกันมาแบบนี้คุณผู้ชมภาพแบบว่าลากขึ้นรถตู้เจ้าตัวเขาอ่อนแรงเขาบอกแบบนั้นนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ยอมให้ความร่วมมือในการพูดคุยกับตำรวจเลยนะคะพอให้คุยกับครอบครัวเขาคุยแต่จากครอบครัวเนี่ยให้ครอบครัวไปคุยเขาคุยมีคุณแม่มาคอยดูแลที่โรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาที่สภ.ปากคลองรังสิตเจ้าตัวก็ยังอิดโรยอยู่หลับตาตลอดเลยนะคะตำรวจก็อุ้มพยุงลงจากรถแล้วก็นำตัวเข้าห้องขังตำรวจบอกว่าหมอยืนยันแล้วอะค่ะว่าเขามีสภาพที่ปกติเพราะฉะนั้นก็นำตัวมาดำเนินคดีได้พี่ชายของผู้ต้องหาเขาก็เปิดใจบอกว่าในช่วงที่เกิดเหตุก็อยู่กับน้องชายแล้วก็อยู่กับผู้ตายด้วยซึ่งก็ได้ให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วในประเด็นที่บอกว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินเสียงระหว่างเกิดเหตุฝ่ายครอบครัวของผู้ตายแล้วก็คุณพ่อเองก็มีการคุยมีการขอโทษไปแล้วที่ผ่านมาน้องและแฟนเป็นคนจิตใจอ่อนโยนเขาบอกว่าอ่อนโยนจนถึงขั้นว่าจับแมวจรมาเลี้ยง ห้าหก ตัวเลยนะส่วนประเด็นลัทธิซาตานที่น้องเคยอัดคลิปทำพิธีแล้วก็โพสต์ในโซเชียลเนี่ย หลายคนบอกว่าเอ๊ะคือเหมือนกับเขาไปคลั่งลัทธิอะไรแบบนี้หรือเปล่าพี่ชายบอกว่าน่าจะเป็นการทำเป็นคอนเทนต์มากกว่าค่ะ
ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันไหมเพราะคิดว่ามันน่าจะดังมาก
มันน่าจะออกไปเยอะแล้วนะ ลองถาม ถ้าพี่ไม่รู้
ไม่แล้วสรุปเราอยู่ใช่ไหมคะเราได้ยินไหม
ขอโทษทีเดียวแล้วก็ได้พี่ ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร
อืม
มันก็เหมือนคนนอกเลย
อืมถามจริงไอ้เรื่องลัทธิซาตานเนี่ยน้องนับถืออันนี้จริงปะ
ก็เขียนไป
เออเออ
มันก็เขียนไปงั้นแหละพี่
จริงๆมันไม่มีใช่ไหมคะเรื่องนี้
ผมก็ไม่รู้
แล้วที่เขาอัดคลิปลง TikTok ที่กำลังทำพิธีอะไรสักอย่างนี่คืออะไรคะ
ก็ไม่มีอะไรครับพี่
อืม
ผมไม่รู้เขาก็ไปหาอะไรมาลงแล้วมั้ง
เป็นคอนเทนต์อย่างนี้เหรอ
ละมั้งพี่อารมณ์รุนแรงไหมเหรอ มันก็เลี้ยงสัตว์นะโน่นนี่นั่น ก็ไม่นะ
ก็ดูอ่อนโยนกับสัตว์ดีอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่เพราะผมไม่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
เขาเลี้ยงสัตว์อะไรคะ
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวกี่ตัวเอ่ย
ห้าหกตัว
มีคำถามตั้งคำถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วนี่น้องชายเขาป่วยทิพย์หรือเปล่าเขาก็ยืนยันนะเขาก็บอกว่าป่วยจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหนักแค่ไหนเพราะว่าสภาพก็ตามที่ทุกคนเห็นตำรวจก็น่าจะน่าจะรู้ดีนะคะแล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็นำตัวน้องชายมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีอยู่แล้วส่วนเรื่องราวทะเลาะกันระหว่างน้องชายกับผู้ตายเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเรื่องซักพงซักผ้าอะไรแบบนี้ก็ยังทะเลาะกันเลยส่วนเรื่องของการใช้ความรุนแรงนั้นตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้โตมาด้วยกันค่ะ
เวลาเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเคยถึงขั้นลงไม้ลงมือไหมคะผลักกันอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่มันก็ทะเลาะกันบ่อยจนทะเลาะกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วจนเฉยไปแล้วแค่แค่ไม่ตากผ้าก็ทะเลาะเลยพี่
อืมถามจริงในฐานะที่พี่ชายน้องชายเติบโตกันมาด้วยกันเนาะน้องมีอารมณ์รุนแรงถึงขั้นฆ่าคนได้เลยไหมคะ
ถามว่าโตมาด้วยกันมันก็ไม่ได้โตมาด้วยกัน
อ่า
มันต่างคนต่างอยู่ มากกว่า
อืมแต่แต่มีอารมณ์รุนแรงถึงขั้นที่จะฆ่าใครคนหนึ่งได้เลยไหมคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
หลังจากที่ตำรวจคุมตัวเขาไปเข้าห้องขังแล้วนะคะคือตอนนั้นแซนเขาก็ต้องถึงขั้นอุ้มหิ้วปีกกันเลยแล้วก็หลับตาตลอดคล้ายกับคนสลบไม่รู้ตัวนะคะแต่พอเข้าห้องขังไปได้ไม่นานเขาก็ลืมตาแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเอาเนื้อเยื่อตรงกระพุ้งแก้มนะคะออกมาได้เพื่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือได้ตามปกติเลยทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็พูดถึงเรื่องของคดีนี้บอกว่าตำรวจก็หามือสองข้างของผู้ตายได้แล้วมือสองข้างที่เจอเดี๋ยวก็จะต้องส่งตรวจว่าใช่มือของผู้ตายหรือเปล่าแล้วก็ไปเจอเส้นผมที่มีลักษณะเเหมือนกับถูกกร่อนเป็นกระจุกใหญ่ๆด้วยอุปกรณ์ที่ตัดข้อมือตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นอาวุธชนิดใดตำรวจยึดได้เพียงเขียงแล้วก็มีดปังตอที่ยาวประมาณฟุตหนึ่งแล้วมีคราบเลือดตอนนี้ก็ส่งไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเช่นกันส่วนเรื่องอาการทางจิตที่มีการถามกันเยอะนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปดูประวัติการรักษาเพราะว่าตอนนี้ถามว่าป่วยมากน้อยขนาดไหนเขาก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติได้สามารถทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อได้ซึ่งก็ต้องดูว่าการที่เขารู้จักวิธีการทำลายศพเขาไปเรียนรู้มาจากไหนค่ะ
ไปก็คือว่าเขียงแล้วก็มีดปังตอประมาณหนึ่งฟุตเป็นมีดปังตอแบบหน้าตัดสี่เหลี่ยมครับนะครับ ที่ทางนิติเวชเขาบอกตรวจแล้วพบคราบเลือดเอาแค่นี้ก่อนนะครับเท่าเท่านี้ครับ ตรงนั้นเรื่องอาการทางจิตเราต้องไปดูรายการการรักษาเขาว่าเป็นมากี่ปีอย่างไรแล้วก็การใช้ชีวิต เขาก็ยังประกอบสัมมาชีพได้เขาเป็นพนักงานเซเว่นใช่ไหมฮะผมมองว่า ไอ้เรื่องการที่จะไปทิ้งศพไปทิ้งมือไอ้คิดได้เนี่ยมันอาจจะเป็นการก่อเหตุและอาจจะความคิดพุ่งพล่านทำยังไงเพื่อปิดบังไม่ให้ตัวเองผิดนะครับผมมองว่าประเด็นตรงนั้นก่อนแต่ในเมื่อเขายังมีอาชีพเขายังทำงานยังขายของได้ยังเป็นพนักงานเซเว่นได้ผมว่า เราก็ต้องเดี๋ยวขอไปดูรายการการรักษาดีกว่าว่าเขาเป็นมากี่ปีนะครับ
อืมนี่แหละท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
คือ ทุกคนอยากรู้หมด แต่แซนเองดูเหมือนก็ยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับก็ยังคุยได้แต่กับทางครอบครัวส่วนทางผู้เสียชีวิตบ้าง ที่สำนักงานทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับคุณแม่ของมิ้งหมิงนะครับทั้งพี่คุณแม่ทั้งพี่สาวก็มานะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็มาด้วยก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ทนายบอกคดีนี้รับอำนาจนะครับรับมอบอำนาจมาจากทางครอบครัวผู้เสียชีวิตให้ความช่วยเหลือด้านทนายความแล้วก็บอกยืนยันว่าเลยคดีนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่มีล้มคดีไม่ต้องมีคนกลางไม่ต้องมาไกล่เกลี่ยให้ศาลท่านก็พิพากษาไปตามพยานหลักฐานนะครับ พี่สาวผู้เสียชีวิต อันนี้ก็เคยไปสัมภาษณ์เขาก็บอกมาก่อนบอกว่าก็รู้มาก่อนหน้าว่าผู้ชายเนี่ยกับน้องสาวเขามีปัญหาหึงหวงกันจริงๆน้องเนี่ย พยายามอยากจะบอกเลิกแต่ผู้ชายเนี่ยรั้งเอาไว้ ก่อนหน้าน้องสาวเคยมาเล่านะฮะอันนี้เขาเล่าไปเมื่อวานแต่มันมีข้อมูลเพิ่มคือบอกว่าแซนเนี่ยมัดมือมัดเท้าน้องสาวเขาครับเอาคัตเตอร์จี้คอ คือแบบเนี้ยพี่สาวเขาก็บอกกลับบ้านเถอะนะหลังจากนั้นก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นพี่สาวเขาบอกมันก็สะเทือนใจนะแต่ยังไงคือคนที่อยู่ครับก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้
ก็ปัญหาหึงหวงอะค่ะ ใช่ค่ะฝั่งผู้ชายเขาอะหึงหวงแล้วก็มีเรื่องชู้สาวค่ะ แล้วทีนี้น้องสาวหนูก็พยายามขอเลิกค่ะ แต่เหมือนเขายังไงเขาก็ไม่ยอมเพราะเขาเคยขู่ไว้อะว่าถ้าจะจากกันก็จากตายๆไปเลย ไม่มีทางได้จากเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น คือวันที่น้องสาวบอกว่าอยากกลับบ้าน วันที่สิบสองพฤษภาค่ะ ก็เลยโทรไปหาน้องสาวค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาโดนทางผู้ชายค่ะ จับมัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาคัตเตอร์จี้คอค่ะ ซึ่งหนูก็พยายามบอกน้องว่าถ้าอย่างนั้นอะกลับบ้านเถอะไม่ต้องอยู่แล้วแบบนี้มัน มันน่าจะหนักเกินไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นี้เลยอ่ะจริงๆก็ ก็สะเทือนใจนะคะ แต่มันก็ต้องเข้มแข็งค่ะ
อืม เพิ่งจะสิบสองพฤษภานี่เองนะท่านผู้ชมครับ ส่วนคุณแม่นะฮะคุณแม่ชัญญาเองก็บอกว่าลูกสาวเขาก็ส่งแชทมาก็เล่าสารทุกข์สุขดิบนะแม่ลูกก็เล่าสู่กันฟังแต่เวลาคุยกับแม่เนี่ยจะไม่พูดเรื่องที่ไม่สบายใจทีนี้สิบสองพฤษภาคมที่พี่สาวเล่าเมื่อกี้ถูกจับมัดมือมัดเท้าเอาคัตเตอร์จ่อคอจี้คอเนี่ยลูกสาวเขายังไม่กล้าเล่าให้แม่เขาฟังเลยครับแม่ก็ถามลูกว่าเป็นอะไรไหมลูกสาวก็ไม่ตอบนะครับไปทางฝ่ายชายเองคุณแม่บอกก็ไม่ได้คุยกันทุกวันแต่ถ้าเจอหน้าอันเนี้ยก็มีการคุยกันครับบอกเคยเจอกันสองครั้งที่อุตรดิตถ์ด้วยนะ โดยลูกสาวเขาเนี่ยบอกต้องทำงานเสริมตลอดนะครับมิงหมิงนี่ทำทั้งขายพวงมาลัยตามสี่แยกทำงานที่ปั๊มน้ำมันทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็มักจะส่งเงินกลับไปให้แม่ที่อุตรดิตถ์นะก็มีข้อความตอนหนึ่งที่บอกว่าน้องเขาเนี่ยสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศนะไปนอร์เวย์กับออสเตรเลียคือบอกว่าอยากจะมีอนาคตที่ดีนะครับ
เขาจะไม่พูดเรื่องที่ว่าทำให้แม่ไม่สบายใจ แต่ถ้าเรื่องที่ว่าอะไรหนักหนาเนี่ยเขาจะบอกพี่เขา แล้วอย่าง ล่าสุดวันที่สิบสองพฤษภานะคะ ที่เขาบอกพี่สาวเขาว่าโดนจับมัดมือมัดเท้าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่บอกแม่นะ ตั้งแต่ น้องน้องแจนอยู่กับแซนเนี่ย แม่เจอแซนสองครั้ง คือครั้งแรกที่กลับไปอุตรดิตถ์ประมาณเดือนกุมภาคือเขาพากันไปเที่ยวบ้านไง ในส่วน
อ่ะ เรื่องนี้นะครับก็ทางทนายบอกแล้วครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ล้มคดีไม่ต้องมีคนกลางไม่ต้องไกล่เกลี่ยว่ากันไปตามพยานหลักฐานล้วนๆเลยครับ
ค่ะ